สวัสดีค่ะครูพลอย BeranteEnglish นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ TCAS Faster แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่ามันคือการหาเทคนิคการติว TCAS ที่มัน faster ก็คือที่มันเร็วขึ้น ดังนั้นเนี่ยด้วยความที่เรากำลังจะใกล้สอบ TGAT สิ่งที่เราจะต้องออกสอบ TGAT ทุกคนจะรู้ว่ามันจะมี 2 ส่วนก็คือ part speaking กับ part ตัว reading ถูกต้องไหมคะ ใน part ส่วนของการ speaking เนี่ยนะ เป็น part ที่ได้คะแนนง่ายกว่ามาก ง่ายกว่า reading เยอะมาก แต่ถามว่าสิ่งที่จะต้องรู้คืออะไร รู้สำนวนในการพูด รู้การสื่อสารภาษาที่ใช้แบบฝรั่งจริงๆ ดังนั้นค่ะ ในวิดีโอของเราวันนี้นะคะ ในไฟล์สอนของเราวันนี้จะเป็นการรวบรวมสำนวนพูด ที่จะต้องรู้ก่อนเข้าสอบ TGAT ปี 67 ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วลุย อย่างแรกนะคะครูจะรวบรวม basic พื้นฐานที่ออกสอบทุกปีให้ อันที่หนึ่งสำนวนที่จะต้องใช้แน่ ๆ เลยคือสำนวนในการตอบรับคำขอบคุณแล้วก็ตอบรับคำขอโทษ เวลาที่เราได้ยินในข้อสอบว่า oh thank you thank you very much อะไรก็ตามที่เป็นลักษณะของการขอบคุณปุ๊บคำที่เราอ่ะจะต้องรู้ทันทีว่าฉันจะต้องใช้ก็คือจะมีตัวแรกนะ you're welcome 2 it's my pleasure 3 with pleasure กับ 4 anytime แล้วก็ oh don't mention นะคะ don't mention it anytime กับคำว่า don't mention it ตัวอื่นอ่ะครูว่าทุกคนส่วนใหญ่อ่ะจะค่อนข้างคุ้นหูแล้วก็จำได้ เช่น you're welcome it's my pleasure with pleasure ครูว่าไม่ได้ยาก You're welcome it's my pleasure with pleasure ไม่ได้ยาก แต่สิ่งที่ยากก็เด็กรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันแปลไม่ออกเลยคือว่า anytime กับ don't mention it เนี่ยคือสิ่งที่แปลไม่ออกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ 2 ตัวที่แทนคำว่าขอบคุณ และไม่ใช่แทนคำว่าขอบคุณใช้ตอบรับคำขอบคุณ และถ้าสมมติจะต้องใช้ตอบรับคำขอโทษใช้อะไรบ้าง มี 2 ตัวที่ออกข้อสอบ TGAT ตลอดเวลาคือคำว่า never mind นะคะ และคำว่า oh it doesn't matter ซึ่งว่าตอนนี้เป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องของการที่เราจะต้องจำให้ได้แล้วว่า เฮ้ย ปลุกความเป็นฝรั่งในตัวเราว่าถ้าเจอคำว่าขอบคุณนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอบอะไรได้บ้าง anytime กับ oh don't mention it เพราะคำอื่นเช่น you're welcome with pleasure it's my pleasure ครูว่าทุกคนจำได้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครจำไม่ได้ you จะต้องจำให้ได้นะ you ต้องท่องนะ โอเค You're welcome it's my pleasure with pleasure anytime don't mention it นี่คือสำนวนตอบรับคำว่า thank you ส่วนสำนวนตอบรับคำว่า sorry คือ never mind แล้วก็คำว่าอะไรคะ it doesn't matter โอเค นี่คือสิ่งที่ต้องรู้ สองอันเนี้ยใช้สับกันไม่ได้ แต่มันจะมีอีกสำนวนประเภทหนึ่งก็คือสำนวนที่ใช้ได้ตอบรับทั้งคำขอบคุณและ ขอโทษ แสดงว่าด้วยสำนวนนี้สามารถตอบได้ทั้งเวลาที่เขามาขอบคุณเราและขอโทษเรา เช่น That's alright ไม่เป็นไร Alright, that's okay, okay, it's not a big deal นะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเลย นี่ใช้ตอบรับทั้งคำขอบคุณและคำขอโทษ Oh, it's no big deal นะคะ แล้วก็ Oh, don't worry about it กับ no problem นี่คือสิ่งที่ใช้ตอบรับได้ทั้งคำขอบคุณแล้วก็คำขอโทษ get ภาพนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าหน้าแรกก็ต้องคุ้นเคยให้หมดเลย ตอบรับความขอบคุณ ตอบรับความขอโทษ และอันไหนที่ใช้ทั้งตอบรับความขอบคุณและขอโทษ Don't worry, oh, no problem นะคะ โอเค เพราะฉะนั้น นอกจากนี้แล้ว นอกจากตอบรับคำขอบคุณ ตอบรับคำขอโทษ และตอบรับได้ทั้งคำขอบคุณและขอโทษ ต้องรู้อะไรอีก ต้องรู้คำศัพท์ที่ออกข้อสอบใน part speaking ที่รู้บ่อย ที่ต้องรู้เพราะมันออกบ่อย แล้วมันแปลว่าดี เช่นอะไรบ้าง ทุกคนก็จะบอกรู้ค่ะ good good คำนี้ไม่พอค่ะ มี great มี wonderful, terrific, fantastic, fabulous, awesome, brilliant and excellent นะคะ terrific ตัวเนี้ยคำที่เจอบ่อยมากในข้อสอบและเป็นคำคู่ตรงข้าม คือคำว่าอะไรรู้ป่ะ คือคำว่า terrible ออกข้อสอบคู่กันบ่อยมาก เพราะว่ามันเป็นคำคู่ตรงข้ามแต่เสียงมันคล้ายกันมาก terrific คือยอดเยี่ยม terrible คือยอดแย่นะคะ และคำว่า fabulous คำนี้เป็นคำที่สวยมาก ฝรั่งชอบพูดมาก fabulous คือเลิศอ่ะ เออคำนี้ถ้าแปลเป็นไทยครูว่ามันคือคำว่าอุ้ยเลิศอ่ะ เลิศก็คือคำว่าดีใช่ปะใช่ เห็นไหมคะ แค่คำว่าดีมีหลายตัวมากนะคะ แล้วก็คำว่า awesome ออกเสียงคำว่า awesome ดีๆ เพราะคำนี้มีลูกศิษย์ครูอ่ะ เคยมาถามครูหลังจากที่ติวก็บอกว่า เออครูคะ awesome มามันแปลว่าอะไรอะคะครูคิดในใจ อะไรคือ awesome ครูคิดในใจจริงๆนะว่าเอ้ย awesome คืออะไรอะไม่จริงๆ คือคำว่าอะไรรู้ป่ะคือ awesome เออเพราะว่าพอครูให้ลูกศิษย์ครูสะกดอะ AWE ครูอ๋อ ไม่ใช่เอาหวีค่ะหนู awesome แปลว่าโอ้เจ๋งอะนี่คือคำเดียวกับคำว่าดีค่ะ และคำที่แปลว่าแย่ ในข้อสอบ TGAT มีอะไรบ้าง bad, awful, terrible, horrible, horrendous แล้วก็คำว่า appalling ออกสอบบ่อย บ่อยมากหมดทุกตัว เพราะเป็นคำที่เด็กไม่ค่อยรู้ awful, terrible, horrible, awful, terrible, horrible, horrendous, appalling แปลว่าโอ้แย่มากเลย และสำนวน section ต่อมานะคะ เป็น pattern ในการตอบสนอง สมมุติว่าถ้าเราได้ยินข่าวดี ข่าวดีเช่นอะไร เพื่อนเรียนจบ เพื่อนได้ทุน เพื่อนกำลังจะแต่งงานนะ ต้องไม่ใช่คนรุ่นหนูนะที่ว่าจะแต่งงานต้องเป็นคนแบบประมาณว่าเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเอ้ยเขาตั้งท้อง แต่ก็ต้องไม่ใช่เด็กรุ่นหนูเนี่ยหรอกไหมคะก็ต้องเป็นแบบว่า แต่งงานแล้วโอ๊ยแล้วแบบตั้งท้องอย่างเงี้ยคือการตอบรับได้ยินข่าวดี สอบได้ที่หนึ่งได้เกรด4พวกนี้คือเป็นข่าวดีทั้งหมดเวลาที่ได้ยินข่าวดีให้ตอบว่าอะไรคะ Oh congratulations ยินดีด้วย ยินดีด้วย <laughs> ขอโทษใส่ accent ความเป็นฝรั่ง congratulations ยินดีด้วยนะ อันต่อมาค่ะ I'm happy for you อุ้ยดีใจด้วยอะ Good for you ว้าว นี่ก็คือการตอบรับข่าวดี แล้วก็ wow lucky you wow lucky you wow lucky you เพราะฉะนั้นสี่ตัวนี้นะคะ congratulations I'm happy for you good for you กับ wow lucky you ผ่าน แต่ถ้าได้ยินข่าวร้าย ข่าวร้ายคือเช่นอะไร โอ้โห แมวเพื่อนตาย ญาติเพื่อนเสีย ฉันแบบเดินตกบันไดเมื่อเช้ารถฉันชน อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ครูคงไม่ต้องมานั่งสอนเนาะว่าอันไหนคือข่าวดีกับข่าวร้าย แต่เอาเป็นว่า พอแยกได้ว่าโอ้ยเขาตอบรับ เขากำลังแบบพูดข่าวร้ายกับฉันนี่ เราก็ไม่ใช่แค่ just ฟังเฉยๆ แล้วก็อ๋อเหรอ I see no ไม่ได้ หรือ oh yes เพราะว่าฟังไม่ออกไม่ได้ ต้องเป็นการพูดตอบรับข่าวดี ตอบรับข่าวดีอีก <coughs> จะมีคำว่าอะไรได้อีก เมื่อกี้ที่ครูพูดก่อนหน้านี้ครูกำลังบอกว่าถ้าสมมติต้องตอบรับข่าวร้าย แต่เรายังไม่ถึงข่าวร้ายนะคะ นี่คือการตอบรับข่าวดีอยู่ ตอบรับข่าวดี ก็จะยังให้ภาพว่าโอ้โหดีมากเลยเลิศมากเยี่ยมมาก เช่น oh that's great that's wonderful that's terrific that's fantastic that's fabulous that's awesome มันคือการเอาคำว่าดีที่ครูรวบรวมมาให้ก่อนหน้านี้มาใช้ตามด้านหลังคำว่า that's นะคะ oh that's good that's great that's awesome that's fabulous that's fantastic and that's terrific นี่คือตอบรับข่าวดีค่ะ ยังไม่จบนะ ถ้าตอบรับข่าวดีแต่ว่า เป็นข่าวดีในเรื่องของการทำอะไรสักอย่างที่เห็นภาพว่า ตั้งใจทำแล้วมันทำได้สำเร็จนะคะ หรือทำอะไรออกมาใส่แบบ put effort คือใส่ความพยายามใส่ความตั้งใจแล้วออกมาว่าแบบ เฮ้ยทำได้ดีเลยอะเราก็จะชมเขาว่า เฮ้ยทำได้ดีมากเลยนะคือให้ภาพว่า you แบบ you ตั้งใจทำให้ you ทำได้ดีมาก เราก็จะใช้คำว่าอะไรได้บ้าง เช่น oh well done well done นะคะ หรือบอกว่า good for you หรือ way to go way to go แปลว่าสุดติ่งไปเลย เออครูว่าถ้าแปลเป็นไทย way to go คือโอ้โห สุดติ่งไปเลยอ่ะ สุดติ่งไปเลยก็คือให้ภาพว่าอะไรก็คือให้ภาพว่าแบบ เฮ้ยเจ๋งมาก ทำได้ดีมาก เพราะฉะนั้นจะมีคำว่าให้ภาพว่าทำได้ดีมาก แล้วเป็นคำชมว่าเขาอะใส่ความพยายามไปเต็มที่แล้วก็จะเป็นคำว่า oh well done good for you and คำว่า way to go นะคะ นี่คือรวบรวมของการตอบรับข่าวดี และถ้าเกิดสมมติตอบรับข่าวร้ายล่ะ ตอบรับข่าวร้ายมีอะไรบ้าง ตอบรับข่าวร้ายก็จะมี oh I'm sorry about that ตอบรับข่าวร้าย เมื่อกี้ครูจำได้ประเภทของข่าวร้ายให้ฟังแล้วใช่ไหมเช่นสมมติบอกว่า ญาติเพื่อนเสีย เพื่อนประสบอุบัติเหตุ เพื่อนสอบตก แมวเพื่อนตาย อย่างเงี้ยเป็นต้นนี่คือข่าวร้าย เพราะฉะนั้นพอเป็นข่าวร้ายปั๊บ ครูคงไม่ต้องมานั่งแยกเนาะว่าอ๋อเด็กๆคะนี่คือข่าวดีค่ะ นี่คือข่าวร้าย มันเป็นสิ่งที่หนูแยกเองได้ แต่สิ่งที่ครูกำลังมาสอนก็คือว่าถ้าต้องตอบรับข่าวร้ายเช่นอะไร I'm sorry about that เสียใจมากที่ได้ยินแบบนั้น เสียใจด้วยนะ I'm sorry about that. I'm sorry to hear that. Oh, please accept my sympathy. Please accept my sympathy กับ Oh, you have my sympathies. โอเคไหมคะ อันนี้คือได้ยินข่าวอะไรคะ ได้ยินข่าวร้าย โอเคนะ แต่ถ้าสำนวนที่ใช้คำว่าแบบ โอ้แย่จังเลย แย่จังเลย หรือแบบไม่ดีเลยอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแย่จังหรือไม่ดีเลยก็จะเป็นคำว่า oh, that's too bad. Oh, that's awful. That's terrible. That's horrible. โอเค เพราะฉะนั้นถ้าใช้ในการตอบรับข่าวร้าย ถ้าใช้พวก that ก็เอาคำว่าไม่ดีทั้งหมดที่เรียนไปก่อนหน้านี้ สามารถลงมาเติมได้ bad, awful, terrible, horrible, horrendous, appalling ใช้ได้นะคะ ใช้ได้เพื่อตอบรับข่าวร้าย Oh, that's too bad. That's horrible. That's terrible. That's awful เห็นไหมคะ แต่ว่า horrendous กับคำว่า appalling อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ เก็ตภาพนะ คราวนี้ถ้าเราได้ยินข่าวร้าย มันก็จะมีลักษณะของการอุทาน สามารถตอบรับด้วยประโยคอุทานด้วยความตกใจได้ว่า Oh, what a shame. What a pity. น่าเสียดายจังเลย ก็ oh dear จะไม่แปลว่า โอ้ที่รักคะไม่ใช่ oh dear จะแปลว่าอุ้ยตาย ตายแล้ว ตายจริง เออ นี่คือการตอบสนองข่าวร้ายค่ะ ไม่ใช่ว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่าเวลาฟังข่าวร้ายปั๊บ I see <laughs> อย่างเงี้ยไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ต้องเป็นแบบ ตอบรับข่าวร้ายจริงๆ ให้รู้ว่าโอ๊ย มันเป็นเรื่องเลวร้ายจริงๆ เช่น what a shame. What a pity. Oh dear หรือ that's แล้วตามด้วยคำที่เป็นให้ภาพว่าเลวร้าย เช่น that's too bad. That's awful. That's horrible. That's terrible อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือ oh, I'm sorry to hear that หรือ oh, please accept my sympathy อย่างเงี้ยเป็นต้นที่ครูรวบรวมมาแล้ว แต่บางครั้งนะคะ บางครั้งมันจะมีลักษณะของสำนวน เวลาที่เราได้ยินข่าวร้ายจากเพื่อน เราอาจจะปลอบใจเพื่อนด้วยสำนวนฟังดีนะคะ แล้วสำนวนที่ใช้เช่นอะไรล่ะคะ Is there anything I can do for you? มีอะไรฉันช่วยบอกได้นะ อันนี้น่ารักมากครูชอบมากครูว่าการที่เราอ่ะฟังคนอื่น ฟังข่าวร้ายคนอื่นนะคะ พอฟังเสร็จอ่ะครูว่ามันดีมากในการที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือว่า Is there anything I can do for you? หรือ อันนี้ก็เป็นคำปลอบที่ดีนะ It's not the end of the world ดีมากคำนี้ครูได้ยินบ่อยมากฝรั่งชอบพูด แปลว่า เอ้ย โลกไม่แตกหรอกนะ แสดงว่า นี่คือคำปลอบใจให้ภาพบอกกับเพื่อนว่า เหมือนอารมณ์ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะค่ะ พอโลกยังไม่แตกแสดงว่าเราก็ยังมีชีวิตอยู่ถูกต้องป่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกเรื่องที่มันไม่ดีเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเองนี่คือ That's not the end of the world. It's not the end of the world สวยมากนะคะที่ครูรวบรวมมาให้ตรงนี้ไม่ใช่ครูสวยครูหมายถึงว่าสำนวนที่รวบรวมมาให้อะมันสวยมากตรงนี้แล้วมันใช้จริง ๆ ค่ะ ในข้อสอบของ TGAT ที่เป็น part speaking และเป็น part ที่ได้คะแนนได้ง่าย คราวนี้ มาทบทวนสิ่งที่ครูรวบรวมสำนวนไปให้ว่า ครูรวบรวมไปให้ว่าถ้าเจอคำขอบคุณตอบอะไร เจอขอโทษตอบอะไรถูกต้องไหมคะ และถ้าตัวไหนบ้างใช้ได้ทั้งตอบรับคำขอบคุณและขอโทษ เพราะฉะนั้นมาดูกัน เขาบอกว่าเขา thank you คือขอบคุณ พอขอบคุณปั๊บสำนวนที่ใช้ในการตอบรับคำขอบคุณก็จะมี you're welcome, it's my pleasure, with pleasure, anytime กับ oh, don't mention it ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น อันแรกไม่ผ่าน และถ้าอันแรกที่ตอบรับเฉพาะคำขอบคุณเมื่อกี้ไม่มีเลย แต่ถ้าบอกว่าสำนวนที่ตอบรับได้ทั้งคำขอบคุณและขอโทษมีอะไรบ้าง ถ้าตอบรับได้ทั้งคำขอบคุณ และคำขอโทษมีได้ทั้งอะไรบ้าง It's not a big deal. It's no big deal. It's nothing. Oh, don't worry กับ no problem นี่ตอบรับได้ทั้งคำขอบคุณและคำขอโทษ เพราะฉะนั้นครูจะไม่ทวนแบบเมื่อกี้แล้วนะว่าพลิกไปพลิกสไลด์ไปสไลด์มา หนูจะต้องดูและจำให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นถามว่าเข้าคอนเซ็ปต์ไหม มี เห็นไหมคะ No problem, no problem ขึ้นชัดเจนเลย เพราะถ้าถามว่า no problem ใช้ตอบรับได้ทั้งคำขอบคุณใช่ไหม ใช่ และตอบรับคำขอโทษได้ไหม ได้ แล้วคำว่าอะไรที่ใช้ได้ทั้งตอบรับคำขอบคุณและขอโทษ เช่น It's not a big deal. It's no big deal. Oh, don't worry about it. ถูกต้องไหมคะ It's nothing แบบนี้เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนี่ไง คือเทคนิคการทำข้อสอบบอกว่า oh, thank you for your help with the report ขอบคุณมากที่ช่วยเรื่องรายงาน No problem ไม่เป็นไร ใช้ได้ตอบรับทั้งคำขอบคุณ และตอบรับทั้งคำอะไร ขอโทษ ใช้ได้ทั้งคู่เลยค่ะ เยี่ยม ใครตอบถูกเก่งมาก ข้อ 2 I'm sorry ใช้ตอบรับคำขอโทษ เซตแรกที่ใช้ตอบรับคำขอโทษ จะมีการใช้คำว่า never mind กับคำว่า it doesn't matter ถ้าไม่เชื่อครูกลับมาดูที่สไลด์หน้าแรกได้ สมมติที่ใช้ตอบรับคำขอโทษ จะมีคำว่าถ้าจะใช้เฉพาะตอบรับคำขอโทษจะมีคำว่า never mind กับ it doesn't matter นี่คือตอบรับคำขอโทษ นอกนั้นถ้าไม่มี 2 ตัวนี้ สามารถใช้สำนวนที่ตอบรับได้ทั้งคำขอบคุณและขอโทษ แต่จำไว้เลยว่าถ้าตอบรับคำขอโทษคือ never mind กับคำว่า it doesn't matter เพราะฉะนั้นมาเข้าในคอนเซ็ปต์ตรงนี้ มีไหมคะ never mind กับคำว่า it doesn't matter ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ต้องไปเข้าคอนเซปต์ว่าคำไหนบ้างที่ใช้ตอบรับได้ทั้งคำขอบคุณและคำขอโทษ It's alright. It's okay. และมีอะไรอีกคะ It's not a big deal. It's no big deal. Oh, it's nothing. Don't worry about it. และคำสุดท้ายคือคำว่า no problem เมื่อกี้เราตอบ no problem ไปแล้ว แต่ข้อนี้คือคำตอบว่า oh, don't worry about it นี่คือคำที่ใช้ตอบรับได้ทั้งคำขอบคุณและคำขอโทษนั่นเองค่ะ ผ่านนะ หลายคนบอก เอ้ยครูคะหนูเห็นคำว่า it's a big deal ไม่ไม่ถ้าตอบรับคำขอบคุณและขอโทษคือคำว่า it's not a big deal กับ it's no big deal ไม่ใช่คำว่า it's a big deal เพราะถ้า it's a big deal คือ งานงอกแล้วแหละ งานเข้าแล้วแหละ นี่คือคำว่า it's a big deal นะคะแปลว่าเฮ้ยเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เออ แต่ถ้าเราใช้ตอบรับคำขอบคุณและคำขอโทษจะพูดคำว่า it's not a big deal กับคำว่า it's no big deal โอเค ข้อ 3 Hey, I've got a new babysitter. เฮ้ย ฉันได้พี่เลี้ยงใหม่มาแล้วแหละ ต้องจำแนกก่อนว่าตรงนี้ถือว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายครูถามแค่นี้ก่อน หนูยังไม่มีลูก หนูจะหลายคนอาจจะบอกว่า อุ้ย หนูวิเคราะห์ไม่ถูกอะค่ะว่ามันเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายคะเอ้ยเธอฉันได้พี่เลี้ยงใหม่อะแปลว่าอะไรเป็นข่าวร้ายหรือเปล่า เพราะว่าพี่เลี้ยงคนเก่าลาออกไป ไม่สำหรับบรรดาคนที่มีลูกและอย่างครูอย่างเงี้ยใช่ไหมคะครูมีลูก ครูไม่สามารถทำงานได้เลยนะ ถ้าครูไม่มีพี่เลี้ยงช่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เลี้ยงจะต้องมาช่วยตอนที่ครูทำงาน เพราะฉะนั้น การที่ได้พี่เลี้ยงใหม่เพราะพี่เลี้ยงเก่าอาจจะลาออกไปหรืออะไรก็ตาม นั่นคือข่าวดี แบบข่าวดีแบบจวดโพะเลยนะครูบอกเลย เพราะไม่งั้นคือทำงานไม่ได้จริงๆ คือเป็นครูอ่ะเป็นคนไม่ได้มีปัญหาในการเลี้ยงลูกเลยนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือครูมีปัญหาในการที่ครูอ่ะไม่สามารถจะทำงานได้ เพราะว่างานครูอ่ะมันต้องอัดไฟล์กันเยอะมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นข่าวดีว่าเอ้ยฉันได้พี่เลี้ยงคนใหม่แล้วนะ เพราะฉะนั้นมาตอบรับข่าวดีปั๊บ I'm sorry about that ตัดทิ้ง และถามว่าคำว่า it doesn't matter ใช้ได้ไหมคำตอบคือใช้ไม่ได้ เพราะอะไรคะ เพราะคำว่า โอ้มันใช้ไม่ได้เพราะว่าคำว่า it doesn't matter ใช้ตอบรับคำอะไร ตอบรับคำขอโทษ คู่กับการใช้คำว่าอะไรคะ never mind ถูกต้องไหมเนี่ย it doesn't matter กับ never mind เนี่ยใช้ในการตอบรับคำขอโทษ ต้องเชี่ยวชาญแบบนี้เลย ถ้า thanks เป็นการขอบคุณเขากลับ ไม่ อันนี้เขากำลังบอกข่าวดี ดังนั้นต้องตอบรับด้วยการแสดงความยินดีกับเขาว่า oh that's good เฮ้ยดีแล้วแหละ ซึ่งคำว่า good สามารถแทนด้วยตัวอื่นได้เช่น that's fantastic, that's fabulous, oh that's terrific, oh that's awesome เห็นไหมคะครูถึงรวบรวมคำว่า good มาให้ ว่าไม่ได้ใช้ได้แค่ that's good นะคะ อันต่อมา I've passed the test เฮ้ย ฉันสอบผ่าน ตรงนี้ให้ภาพอะไร เพราะบอกว่า I've passed the test ฉันสอบผ่านแล้วให้ภาพว่าอะไร ให้ภาพว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านี่คือข่าวดี นี่คือ good news พอเป็น good news ปั๊บสิ่งที่ตามมาก็คือว่าแสดงว่าจะต้องตอบรับ ข่าวดี เช่น congratulations ถูกต้องไหมคะ หรือคำอื่นๆที่ครูสอนไป แต่อย่าลืมนะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นการให้ภาพว่าแบบ มีการพยายามเห็นความตั้งใจอย่างมาก เพราะการที่จะสอบผ่านต้องอ่านหนังสือหนัก มันอาจจะมีการพูดถึงการที่บอกว่า เฮ้ยทำได้ดีมากก็คือ good job หรือคำว่า good for you, well done, way to go เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ 3 มีคำว่า well done นะคะ มีคำว่า way to go และมีคำว่าอะไรอีกคะ well done, way to go and คำว่า good for you เนี่ย อย่างเงี้ยถือว่าเป็นการตอบรับข่าวดี และเป็นลักษณะของข่าวดีที่เป็นการชมเขาว่าเฮ้ย you เก่งมากเลยอ่ะ เพราะว่าเห็นภาพว่าเขาอะใส่ความพยายามลงไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นข้ออื่น เช่น what a shame วิตายแล้ว ตายจริง อย่างเงี้ยไม่ได้ what a shame นี่ก็ใช้ในการตอบรับข่าวอะไรคะ ถ้า what a shame ตอบรับข่าวร้าย ถ้า what a shame, what a pity, oh dear ตอบรับข่าวร้าย that's too bad ตอบรับข่าวร้าย เพราะบอกว่าอุ้ยแย่จังเลย take excuse me เป็นการแบบพูดแทรกว่าอุ้ยขอโทษนะครับ ขอโทษนะคะเนี่ยคือ excuse me นะคะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อ 5 บอกว่า I failed the exam นะคะ I failed the math exam last week ฉันสอบตกเลขสัปดาห์ก่อน สอบตกเลขสัปดาห์ก่อนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอะไรต้องจำแนกก่อนว่านี่คือข่าวดีหรือข่าวร้าย ข่าวร้ายเพราะสอบตกเลข หลายคนอาจจะบอกว่าไม่นะครูเพราะจริงๆก็สอบตกทุกวันเป็นประจำอยู่แล้ว <laughs> ทุกครั้งที่สอบคือสอบตก ไม่ อันนี้คือข่าวร้าย พอเป็นข่าวร้ายปั๊บใช่ไหมคะ หนูจะขิงใส่เพื่อนไหมล่ะ ข้อ A ว่า I've got an A ฉันได้ A เหรอเธอ ไปอย่างเงี้ยครูว่านัดตบดีกว่า มาทางไหนไปทางนั้นเลย ข้อหนึ่งตัดทิ้ง ข้อ 2 Hope you can do that again หวังว่าจะทำได้อีกครั้งนะ <laughs> ทำอะไรได้ สอบตกกันเหรอ บ้า อันนี้ต้องตอบรับข่าวร้าย พอตอบรับข่าวร้ายปั๊บ มีตัวไหนที่ใช้ได้ That's awesome ใช้ไม่ได้เพราะ That's awesome คือโคตรเจ๋งเลยอะตอบรับข่าวร้ายเด้อตอบรับข่าวร้ายเพราะเพื่อนสอบตก สอบตกเลข ดังนั้นข้อ 3 ก็ตอบไม่ได้ก็ต้องตอบข้อ 4 ค่ะ เป็นการตอบใจปลอบใจเพื่อนว่า It's not the end of the world ไม่เป็นไรนะโลกไม่แตกซะหน่อยอ่ะแต่หัวแกอาจจะแตกถ้ากลับบ้าน พ่อแม่อาจจะด่าได้ พ่อแม่อาจจะเขวี้ยงของใส่อ่ะคุณแย่เล่นนะคะ แต่นี่คือคำปลอบใจที่ใช้ตอบรับคำตอบรับอะไรคะ ตอบรับข่าวร้ายคือ It's not the end of the world ไม่เป็นไรหรอกโลกไม่ได้แตกซะหน่อย อ่ะ และเนี่ยคือลักษณะของสำนวนนะคะ นี่คือลักษณะของสำนวนในการที่จะแบบ ในการที่เราจะต้องรู้ว่า เอ้ย อะไรบ้างว่าที่เป็นสำนวนในการออกข้อสอบของ TGAT บ่อยๆ ใน part ส่วนของ speaking ขอพูดแทรกนิดนึง ถ้าใครชอบสไตล์การสอนของครูพลอยนะคะ สามารถลงเรียนคอร์สออนไลน์ของครูได้ และสามารถซื้อคอร์สได้ผ่านเว็บ Berante ออนไลน์และทาง Shop on Demand ทุกทาง Shop on Demand ในระบบ Learn Anywhere นะคะ และข่าวดีสำหรับคนที่ เฮ้ย อยากได้เทคนิคการทำข้อสอบ TGAT อัพคะแนนเพิ่มในเวลารวดเร็ว เป็นลักษณะว่าเป็น TCAS Faster ในรอบสด สามารถลงเรียนรอบสดได้ ซึ่งจะเปิดสดที่ On Demand สาขา MBK นะคะ สามารถสอบถาม วันเวลา และค่าเรียน ถ้าสมัครภายใน 9 ตุลาคมนี้เป็นราคา Early Bird ไปเลยแค่ 999 บาทเท่านั้นค่ะ สอบถามเข้ามาได้ทั้งทาง Inbox ของเพจ BeranteEnglish นะคะ และใน Line แอดของ Berante และรวมถึงอะไรคะ ทาง On Demand สาขา MBK ค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมฝากรอบสดเอาไว้ด้วยนะคะ รอบสดเรียนวันที่ 10 และ 11 ตุลาคม ปี 2566 นี้นะคะ ถ้าใครอยากเรียนรอบสด อยากรู้เทคนิคการทำข้อสอบ TCAS TGAT แบบ Faster อย่าลืมพบกันในรอบสดค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันค่ะ